ส่วนข่าวประเภทนี้เรียกว่าแป๊ะเจี๊ยะแป๊ะเจี๊ยะก็คือเรียกรับเงินใต้โต๊ะแบบนี้พี่คำถามก็คือคนที่เรียกรับเงินอ่ะเขาเป็นระดับผอ.โรงเรียนรองผอ.โรงเรียนเลยนะเขาเงินไม่พอใช้หรอ
อืม โอ้โหไม่พอหรือว่าไม่เคยพอฮะจริงๆอ่ะเงินเดือนผอ.รองผอ.เนี่ยมัน เจ็ดแปดหมื่นนะฮะและเงินค่าวิทยฐานะอีกนะครับสูงสุดถึง หมื่นห้าพัน นะนี่รวมไปรวมมาเป็นแสนแล้วที่ไม่พอเนี่ยก็เพราะว่าใจมันไม่พอใจมันโลภฮะและที่สำคัญเงินที่เอาเนี่ยเป็นเงินผู้ปกครองตาดำๆเขาที่อยากเอาลูกเข้าเรียนหรือว่าเงินเด็กนักเรียนเด็กชั้นประถมที่มันเก็บหอมรอมริบวันละห้าบาทสิบบาทเลยนะไปเอาได้ลงคอได้ยังไงนะครับอันนี้โอ้โหแค่ไม่ให้เนี่ยก็ยังไม่เป็นไรนะฮะนี่ไปเอาของเขาอีกนะครับ
อ๋ออ่ะงั้นเอาอย่างน้อยสองที่เชื่อว่ามีมากกว่านี้นะคะที่ชัยภูมิระดับผอ.อมเงินออมเด็กอะค่ะพี่
นี่นะฮะเกิดขึ้นที่โรงเรียนประถมบ้านหนองยาป้องตำบลนาขวายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะฮะเขาบอกว่าร้องเรียนกันมานานแล้วฮะและก็มีคำสั่งย้ายผอ.ไปช่วยราชการแล้วนะฮะตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมแต่มันเป็นข่าวอีกครั้งว่าผู้ปกครองบอกว่าย้ายอย่างเดียวไม่พอว่ะมึงต้องเอาเงินมาคืนด้วยนะครับมันก็เลยกลายเป็นปัญหาขึ้นมาให้สื่อต้องมาเปิดเผยและติดตามเรื่องนี้ว่าเมื่อไหร่จะเอาเงินไปคืนนะฮะผู้ปกครองเอาไปคืนเด็กประถมครับ
แล้วแถมโดยรายละเอียดโอ้โหกล้าทำได้ลงคอไม่อายเด็กนะพี่ไหนจะอมเงินออมเด็กไหนจะโกงเงินค่าอาหารกลางวันไหนจะเอาเงินที่เขาระดมกันสร้างโดมแล้วสุดท้ายก็ไม่มีโดมแล้วก็ไม่มีเงินเหลือด้วย
ครับผอ.จะทำคนเดียวก็หาได้ไม่นะฮะต้องร่วมกับครูการเงินอีกคนหนึ่งถึงจะทำได้นะฮะรายงานการทุจริตเนี่ยพบว่าแอบถอนเงินออมนักเรียนนะตั้งแต่อนุบาลถึงป หก หนึ่งร้อยสามสิบแปด คนนะตั้งแต่กรกฎาคมหกห้าถึงพฤศจิกายนหกหกเนี่ยเป็นเงินกว่า สามแสน บาทนะครับและทุจริตเบิกค่าอาหารกลางวันจากหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหัวเพิ่มมันเป็นหนึ่งร้อยสามสิบหัวฮะเท่ากับรัฐบาลอุดหนุนให้เด็กหัวละยี่สิบสองบาทผอ.กินส่วนต่างวันละหนึ่งร้อยสิบบาทวันละหนึ่งร้อยสิบบาทก็ยังเอานะและก็สามฮะค้างไม่จ่ายเงินค่าวัตถุดิบอาหารกลางวันเนี่ยเด็กมันถึงได้กินของไม่ดีเพราะอย่างเงี้ยนะครับนะทั้งหมดนี้เขาบอกว่ามากกว่า ห้าหมื่นห้าพัน บาทและสี่ฮะชาวบ้านและศิษย์เก่าของเรียนเนี่ยลงขันทอดผ้าป่าเพื่อจะสร้างโดมให้เด็กมันคลายร้อนคลายหนาวคลายเย็นเนี่ยนะครับกว่า สามแสน บาทไม่ได้สร้างฮะโดมไม่มีฮะแต่เงินหายครับ
ทีนี้เนี่ยเรื่องของความทุกข์ของเด็กเนี่ยนะคะคือบางทีมันก็มองว่าโอ้ยความทุกข์เด็กน้อยก็เล็กไปตามตัวเด็กนะไม่ใช่นะพี่เด็กเสียกำลังใจในการเป็นเด็กเก็บหอมรอมริบรวมไปถึงสเกลที่ใหญ่กว่านั้นก็คือเงินออมบางส่วนเขาจะเอาไปซื้อพวกอุปกรณ์การเรียนมันก็ไม่มี
ว่าผอเงินเดือนมันแสนกว่ามันก็ไม่ได้สนใจเด็กพวกนี้นะเด็กเขาออมกันวันละสิบ ยี่สิบบาทพอเรียนจบเขาก็สามารถเป็นค่าเทอมไปเรียนที่ใหม่ได้นะครับอย่างเช่นนะผู้ปกครองบอกหลานสาวออมตั้งแต่อนุบาลนะรวมแล้ว สามหมื่นสอง พัน อ่ะ สามหมื่นสอง พันนี่มันเงินเยอะของเด็กนะของผอมันอาจจะไม่เยอะนะฮะพอจบป หกก็ไปทวงถามครูและผอก็ไม่มีเงินจ่ายคืนแล้วก็โวยวายกลับนะผู้ปกครองอีกคนบอกลูกสาวเจียดค่าขนมห้าบาทสิบบาทแม่ให้ไปวันละสามสิบเนี่ยเจียดไว้เนี่ยตั้งแต่อนุบาลพอขึ้นป สามถึงรู้ว่าเงินถูกอมไปแล้วนะหรือผู้ปกครองนักเรียนป หก บอกว่าตั้งใจจะเอาเงินเก็บเนี่ยไปจ่ายค่าเทอมโรงเรียนชั้นมัธยมนะพอขอถอนก็ปรากฏว่าผออมไปแล้วครับ
รวมไปถึงพอเป็นข่าวเป็นคราวเป็นเรื่องขึ้นมาก็คิดว่าก็คงจะได้เงินคืนในเร็วๆนี้แต่ดูไปดูมาเหมือนเหมือนล่องลอยแบบไร้ความหวังเหลือเกินค่ะ
ลอยทั้งโรงเรียนนะโรงเรียนไม่สามารถบอกได้ว่าจะเอาเงินคืนได้เมื่อไหร่บอกได้แต่เพียงว่าผอ.โดนย้ายไปแล้วนะฮะเขาไม่ได้สนใจฮะมึงจะย้ายไปไหนก็เรื่องมึงอะย้ายไปย้ายมาเดี๋ยวก็ย้ายไปย้ายมาเดี๋ยวก็ย้ายกลับมาที่เก่าเนี่ยนะเอาเงินไปคืนเขาก่อนดีกว่าทำยังไงจะเอาเงินไปคืนนะฮะ
ย้ายทำไมข่าวนี้พออ่านไปมีแต่คนคอมเมนต์มารัวๆเลยพี่อย่างนี้ไล่ออกสิคะ
ฮะราชการทั่วไปฮะอย่างพูดคิดอะไรไม่ออกก็ต้องตั้งกรรมการสอบไว้ก่อนนะไอ้ตั้งกรรมการสอบเนี่ยมันทำให้คนลืมได้นะฮะสอบกันสามเดือนสี่เดือนสามปีสี่ปีสามชาติคนก็ไม่รู้นะฮะผลสอบออกมาบางคนเนี่ยฮะอมค่าอาหารกลางวันเด็กนะฮะสอบย้ายไปย้ายมาย้ายไปย้ายมาย้ายไปอยู่ที่ดีเฉยเลยนะครับเพราะนั้นเรื่องนี้มันก็เป็นความลับดำมืดอนธการของหน่วยราชการเนี่ยนะครับ
ก็ตรวจสอบแล้วพบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชัยภูมิเนี่ยเรื่องจริงเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องโดนไล่ออกแล้วแหละเคสนี้แต่อีกเคสหนึ่งอีกเคสหนึ่งอันนี้เป็นกรณีเรื่องของการเรียกรับแป๊ะเจี๊ยะสำหรับเด็กที่จะเข้าเรียนระหว่างทาง
อันนี้ปปชและตำรวจเขาบุกเข้าไปรวบนะฮะเป็นระดับรองผอ.โรงเรียนใหญ่นะฮะในอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับเรียกรับเงินจากผู้ปกครองที่เอาลูกเข้าเรียนกลางคลันนะกลางเทอมเนี่ยนะหัวละ สองหมื่น บาทครับแล้วก็ยอมรับสารภาพแล้วนะไอ้รองผอ.คนนี้นะครับว่ารับแปะเจี๊ยะจริงฮะจำนวน สองหมื่น บาทนักเรียนผ่านเกณฑ์จะลดให้เหลือจ่าย หนึ่งหมื่นห้าพัน นะฮะโดยเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทออกเป็นใบเสร็จอ้างว่าเป็นอัตราราคาตามที่คณะกรรมการคณะครูของโรงเรียนตกลงส่วนที่เหลือไม่ออกใบเสร็จฮะก็รู้กันนะครับว่าไปไหนนะฮะค้นโต๊ะค้นเอกสารการรับเงินจากผู้ปกครองและพบบัญชีรายการดังกล่าวเนี่ยหลายรายการนะฮะมีนักเรียนเจ็ดสิบกว่าคนที่ผ่านมือรองผอ.คนนี้เขาบอกว่าหกสิบคนจ่ายแป๊ะเจี๊ยะอีกสิบคนเป็นพวกเด็กเส้นครับ
เหตุการณ์นี้ถามคำถามเดิมเลยไล่ออกไหมคะ
พักราชการครับนะดีหน่อยก็พักราชการแล้วก็ตั้งกรรมการสอบตามสูตรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะไอ้พักราชการเนี่ยก็ยังไม่จ่ายเงินเดือนจนกว่านะฮะคดีจะสิ้นสุดและก็ตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงนะครับไอ้รองผอ.คนนี้นะถูกตำรวจจับตัวแจ้งสองข้อหานะความผิดมาตราหนึ่งสี่เก้าคือเรียกรับผลประโยชน์มิชอบและความผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะฮะสำหรับข้อหาคลาสสิกของข้าราชการทั่วไปครับเพราะฉะนั้นสองเคสนี้นะครับเอาเป็นว่าทุกคนรู้กันว่าต้องตั้งกรรมการสอบต้องสั่งพักต้องสั่งย้ายอะไรของพี่พี่ก็ว่ากันไปนะครับแต่พี่ต้องไปตอบผู้ปกครองทั้งหลายทั้งปวงที่เขาเสียเงินนะฮะไม่ว่าจะเป็นเสียเงินออมไม่ว่าจะเป็นเสียเงินค่าแป๊ะเจ๊พวกนี้พี่จะทำยังไงฮะที่ต้องหาเงินไปคืนเขานั่นแหละปัญหาไม่สำคัญเราจะย้ายจะย้ายจะพักจะอะไรเนี่ยนะครับไม่สำคัญเลยครับ